สี่สี่นะ
ได้สี่สี่โอ้
ได้สี่สี่
รูดหรือว่าเลขทูบ
จุดจุดทูบไม่
เลขทูบ
รูดค่ะรูด
อ๋ออ่าค่ะ
ได้สี่สี่รูดเอา
ได้เยอะไหมคะคุณแม่
ได้สี่ร้อยค่ะ
ได้สี่ร้อย
กับอาจารย์เลย
มันเลขเจ็ด
เดี๋ยวเจ็ดอีดี
เจ็ดอันวะ
เจ็ดอีดี
เจ็ด
อืม
เด็กผู้ขามาคัก
ธูปแตกเนาะตรงเลขเก้านะทุกท่านนี่ขีดเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าปู่องค์ดำนะคะ ก็ มีนะคะ ลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาเนาะ
ใส่สองถังได้บ่
ก็นำนะคะของไหว้นะคะนี่
ไม่ถังเดียวก็ได้บ่
มาแต่เช้าเลยนะคะ
ใส่ถังเดียวก็ได้
มันมันหนึ่งร้อยดอก
อ๋อมีกุหลาบมาด้วยใช่ไหมคะเนี่ย โอ
เก้าสิบเก้าด้อก
กุหลาบเก้าสิบเก้าดอก คุณแม่เพิ่นก็มากันสามท่านเนาะ
สี่ค่ะ
สี่ใช่ไหมคะอ๋ออีกคนเอารถไปเก็บ นี่
ครับ
จัดผลไม้ชุดใหญ่เลย
จ้ะชุดใหญ่เลย
อาจารย์เนาะ
ชุดใหญ่
นำผลไม้
โอ้คุณแม่มาจากไหนคะเนี่ย
ชุดใหญ่นะ
ก
กำมะลาใส
กำมะลาใส่ค่ะ
โอ
ค่ะ อำเภอกำมะลาไส
้กำมะลาไสยอยู่กาฬสินธุ์นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้
กาฬสินธุ์นะคะ
ผลไม้ชุดใหญ่
คุณแม่ได้โชคได้ลาภใช่ไหมคะเนี่ย
ถ้าได้
โอ้โหมากันสี่คนนี้ได้ทั้งหมดสี่คนเลยใช่ไหมคะ
ได้โชคได้ลาภกับปู่
ได้สองคน
สองคนอ๋อ
ได้โชคสองคน
ไม่ได้ขอหวยวันนั้นก็เลยไม่ได้
อ๋อคุณแม่ไม่ได้ขอ
อ๋อคุณแม่ไม่ได้ขอก็เลยไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ บอกตรงๆไม่ได้ขอ
กัปตันนะนี่ใช่ไหม
ครับผมสวัสดี
อ้าว
กัปตันลำซิ่ง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
กัปตัน
ครับ
ติดติดตามตั้งแต่
แม่ไม่ขอหวยวันนั้น
โอ้
อยู่นู่น
โอ
อ๋อ
ข้ออย่างอื่น
จำได้อยู่
โอ้โห
ครับผม
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ลุงพลเหรอ
ตั้งแต่อยู่ลงพล ก็ติดตามอยู่ที่ที่นู่นแหละ
อ๋อ
ครับผม อ่ะวันนั้นคุณแม่เป็นขอโชคลาภเนาะปรากฏว่าประสบความสำเร็จนะ
ใช่ คุณแม่ได้โชคนะคะ
ไม่ได้ขอเลขแล้วดอกมัน
อ๋อ
อ่าแต่ว่าคุณแม่ท่านนี้ก่อนไม่ได้ขอนะคุณแม่ท่านนี้เนาะก็เลยไม่ได้
วันนี้คุณแม่จะขอ ลาวใช่ไหม <laughs> คุณแม่คุณแม่ได้ตัวไหนคะคุณแม่
ได้สี่สี่นะ
ได้สี่สี่
ได้สี่สี่อ๋อ
ค่ะ
โอ้ได้สี่สี่
รูดหรือว่าเลขทูบ
จุดจุดทูบ
ไม่
เลขทูบ
รูดค่ะรูด
อ๋อ
จุดทูบก็ได้นะจุดทูบได้ เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
ก็ไม่ซื้อ
ไม่ซื้ออ๋อ
ก็ไม่ซื้อซื้อซื้ออยู่แปดสามสามแปดแต่ว่า
ซื้อสี่สี่
อ๋อ
แปดเก้าไม่ได้ซื้อ
นั่นแหละเต็มเต็ม
ครับ
อืมรูดใช่ไหมคะแม่รูดใช่ไหม
จ้ะ
อ่าค่ะ
ได้สี่สี่รูดเอา
อืมได้สี่สี่นะทุกท่าน
นี่คือสูตรที่หลายๆคนจะถูกกันเพราะว่ารูด
เรา เราเราบอกว่าเรามาถวายเอา
อ่า จัดผลไม้ชุดใหญ่เก้าอย่างนะคะคุณแม่เพื่อนมีโชคมีลาภ
มาจาก ต้องมีธูปมีเทียน
ได้เยอะไหมคะคุณแม่
ได้สี่ร้อยค่ะ
โอ
ได้สี่ร้อยโอ
ซื้อสี่ร้อยเงิน
้
สี่สี่สี่ร้อยนะครับ
สี่ร้อยเงิน
สี่ร้อยเลยนะคะ
สามตัวซื้อแต่หกสี่สี่
แต่ซื้อ
โอ
ไม่ได้ซื้อห้าสี่สี่
้ย
ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่เยอะ
แต้มเดียวนะแม่
แต้ม
โอ
ไม่ถูกซื้อลอตเตอ้รี่ร้อยกว่าใบไม่ถูก
เดียว
โอ
สักใบ
โอ้
้ครับ
หกสี่สี่จะได้จัง
อ่า อืมแต้มเดียวเนาะ
จ้ะ
เสียดายมากเลย
ครบเก้าอย่างหมด
นี่ใส่ตรงไหนครับพี่หมี
ตรงเจอกันตรงนี้ก็มีนะคะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
พวงมาลัยเก้าพวงเราเอาใส่นี่ก่อนแล้วค่อยแขวนบอก
ค่ะใช่ใช่ถวายเพื่อน
ฝากมาใส่เจกัน
เราถวาย
แล้วก็เสร็จ
ด้วย
ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ถวายก่อน
น้ำไปเอาน้ำก่อนนะไปไหนต่อมาเจ้ามีน้ำเดี๋ยวมีน้ำอะไร
เดี๋ยวก่อนไปนะใส่จะไปเอาเอาเดี๋ยวเอาเงินให้เราก่อน
โอ้ชุดใหญ่เลย
เอาเอาเงิน
น้ำน้ำ
นะคะ
ไป
น้ำน้ำเปล่าน้ำแดงมันเด้อ
เอาน้ำแดงน้ำเปล่าน้ำ
นี่นะผลไม้เก้าอย่างนะ
แอบ
จ้า
ที่คุณแม่เพิ่น
นะพอดี ฝาก
ไม่ไปแล้ว
อ่า
ดอกไม้
นำมา
กัปตัน
มาใส่เจกัน
ถวาย
จัดการเลยคนเห็นหน้าก็จำได้แล้ว
ด้วยครับ
จำได้แล้ว มาเข้าก่อนอยากไม่ได้ทักมา
จับ จับเจกัน
ว่า
มาวันมาลุ้นหวยอ่ะไม่
คนคนคนเยอะ
อ๋อ
เห็นอยู่แต่ไม่ได้ทัก
อ๋อครับ
ทักแต่อ๋อนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
อ๋อทัชนีนั่นแหละทักแกอยู่กับก๊อกก๊อกนิว
อืม
แหวนพันแท้แล้วนี่
อืม
อันนี้ไปวางตรงนู้นเลยใช่ไหมครับ
จ้า
หน้าปู่
ครับผม นำดอกไม้ไปวางหน้าปู่ก่อน
ครอบครัว
คุณแม่มาขอโชคกับปู่องค์ดำนี้ใช่ไหมคะฮะ
จำ ไอ้รู้ไหม กำลังสายถิ่นแดนดินคนรวย
โอ้ใช่ไหมคะ
ทำนาปีละสองครั้ง
อ๋อ
ข้าวนาปัง
อืม
ทำหมอนขิด มีโรงงานอะไร
อืม ถิ่นคนรวยใช่ไหมคะ <laughs>
ใช่ ในจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะอ๋อแล้วก็ในจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
ก็มีมา
กรมลาไสยใช่ไหมคะ
อืมแต่ก็เฉพาะพื้นที่เหมือนกันแหละ
คนเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าเพื่อนได้โชคไปพร้อม
พื้นที่ที่เป็นทำนา
นา
คน
สองปี
ปังมีมีหลาย
นะเพราะว่า
ค่ะ
พื้นที่อุ้ยทำไมเราไม่เอาไป
บางคนเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้ของเมื่อที่แล้ว
โชลากาย
ขอเป็นอย่าง
<laughs> โชว์
พอส่วนมากเขาทำนาสองปี
อื่นนะ
อ๋อค่ะนาปังเนาะ
ขออย่างอื่นก็ได้สมตามที่ขอแต่ว่างวดนี้เห็นเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะขอเลขลาวด้วยนะคุณแม่ท่านเมื่อกี้
อืม
จ้ะ
ค่ะ
ที่ท่านไม่ได้โชคงวดที่ผ่านมาเนาะ
ไม่แน่นะจุดมาอาจจะก้าวมานี่เฮเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอลุ้นเลขเสียงทายของเพื่อนกันเนาะ
ถูกไหมเนาะ
จ้ายกหนอกนะ
<laughs>
กัปตันไหวไหม
ไว้ครับแม่
กัปตัน
อ้าวนี่เลย
อ่าช่วยคุณแม่เพิ่นยกละ
ยอดเลย เผื่อปู่ให้โชคหน่อย
<laughs> ก็ ยกนะคะดอกกุหลาบนะคะเก้าสิบเก้าดอกนะคะไปถวายปู่ท้าวเวสนะคะ นี่
อืม
เรียบร้อยนะคะ อืมสวยค่ะ อืมคุณแม่ก็นำนะพวงมาลัยดอกไม้สีแดงนะคะมาถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะเก้าพวงนะคะ อืม
อธิษฐานก่อนแล้วก็ให้ ผู้ชายขึ้นไปก็ได้ นะ
ครับ
ว่าเพิ่นสิไปจุดเพิ่นเลยถามว่า อั่น เขาเซาขายเลขจักโมงเพิ่นว่าบ่ายสาม
อืม
พอดีเพิ่นเลยเอาธูปไปจุดไว้ในปากโอ่งแหม
ปากโอ่ง
เพิ่นว่าเห็นแต่เลขสองธูป อั่น ธูปมันดอกนั้นเลยตกลงในโอ่ง สงสัยเพิ่นบ่ให้ซื้อบ่
อ๋อมันบ่ออกเพิ่นเลยบ่ให้เนาะ
แม่นมันมันเลยตกลงในโอ่งก็เลยเพิ่นสิบ่ให้ซื้อบ่ก็เลยคิดว่าจั่งซี้
ค่ะ อื ม ค่ะ อืมถูกไหมคะงวดเมื่อกี้
นั่ง ถูกอยู่จ้า
อืมได้ได้ตัวไหนคะงวดเมื่อกี้
สี่สี่
อ๋อคุณแม่ได้สี่สี่เนาะ
คันออกสี่ห้าห้าสี่ก็สิได้เป็นแสน แต่ว่ามันมาอ้อกสี่สี่
โอ
สี่สี่ซื้อบ่หลายเลยได้
ค่ะ ไม่แม่เลขธูปแม่ที่บอกเขาทั้งเก้าหนึ่งเก้าสองอาจารย์ท่านวันนี้
หมื่นกว่า จักแหล้ว
นี่นะคะคุณแม่มาจากไหนคะเนี่ย
นี่แม่อยู่ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอโพธิ์ชัย
อ๋อเลขธูปแม่ของคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
แม่ดาวเรือง
อืมแม่ดาวเรืองนะคะนี่จุดเลขธูปนะคะแล้วก็เพิ่นเอาผลไม้เนาะมาถวายปู่องค์ดำนะคุณแม่ได้โชคได้ลาภสี่สี่นะคะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
งวดนี้นะคะก็จุดเลขธูป
กับตะเก้าหนึ่งพู้นล่ะ
หนึ่งเก้าสองนะคะแต่ว่าธูปแตกเนาะตรงเลขเก้านะทุกท่านนี่ขีดเลย
เก้า อ๋อหนึ่งเก้าสองอีหลี
หนึ่งเก้าตัวสุดท้ายน่าจะสองหรือสามนะอารุณถ้าสองนี่ตรงเลยนะเนี่ย
สามก็ตรงเด้น่ะ
ค่ะ
เก้าสามก็มีคือกัน
ตรงกับเลขธูปที่อาจารย์ใบ้เมื่อวานด้วยนะ
จ้ะแม่น
ค่ะเพราะว่าจะมีเอ่อเลขชุดของแกก็จะมีเก้าหนึ่งเนาะเก้าเจ็ดเก้าหกแล้วก็เก้าสอง
จ้ะอันนี้แม่มาถวายเพิ่นนี่แม่ถือแต่เก้าหนึ่งที่มันออกเก้าหนึ่ง้เก้าเจ็ด
โอ คุณแม่ถูกตั้งแต่เก้าหนึ่งนู่นใช่ไหมคะเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดอืม
จ้ะบัดนี้ แม่ บ่เก้าเจ็ดแม่ไว้ถือแม่ถือแต่เก้าหนึ่ง
อ๋อถึงแต่เก้าหนึ่งโอ
บัดนี้แม่เพิ่งมาปีใหม่น่ะบ่มีเวลาก็เพิ่งมีก็เลยมาไหว้เพิ่นบัดนี้
้ ค่ะ อ๋อค่ะ
ถือสี่สี่แม่ก็เลยอั่นไปอั่นต่อยอดนำเพิ่นห้าร้อยแม่ถือบ่หลายแม่
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยช่วยเพิ่นซ้ำ
ได้ซีซีจักบาทคะแม่
สองร้อย
โอ้โหแม่บอกแม่บอกว่าไม่เยอะนะคะทุกคน
สองร้อยเงินถือได้หมื่นกว่าบาท
อ๋อได้หมื่นกว่าบาทนี่เลขธูปของคุณแม่ออกมาแล้วตรงเป๊ะกับเลขของอาจารย์นอตตี้นะคะทั้งเก้าหนึ่งเก้าสองเลยนะทุกท่านธูปแตกนะทุกคนธูปแตกผ่ากลางแล้วผ่ากลางแตกผ่ากลางนะทุกคนนี่แตกเลยนะเลขธูปของคุณแม่เพื่อน
จ้า จ้า เออตรงกับเลขเพิ่น
กันให้โชค
อันไหนโชคให้ลาภเราเนาะ
เพิ่นให้โชคเนาะ
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะชอบไหมคะคุณแม่เลขนี้
มาคือแม่ว่าสิซื้อ
ในใจมักไหม
โอ้ในใจนี่มักเนาะตรงกับเลขของอาจารย์นอตตี้ทั้งสองเลยเก้าหนึ่งก็ตรงเก้าสองก็ตรงนะคะ
จดจดไว้ในใจก็
อืมคิดไว้ในใจเนาะขอให้มาก็มานะทุกคนนี่ หนึ่งเก้าสองนะโอ้เลขสวยมากเลย
ซื้อ อั่น เก้าหนึ่งเก้าสองเนาะ
เก้าหนึ่งเก้าสองค่ะ
พอดีบ่ได้ไปไส
<laughs> ไม่ได้พอดีไม่ได้ไปไหนเข้าเลขอาจารย์
<laughs> ลอตเตอรี่มาขายไป
<laughs> ลอตเตอรี่มาขายไป
มาขายแล้ว
อืมคุณแม่ออกไปคุณแม่ก็จัดเก้าสองเลยใช่ไหมคะนี่
จ้ะแม่สิไปไหว้ อั่น
<laughs> อืม
นั่นอิหยังเพิ่นเอิ้นฤาษี
จะมาลุ้นเลขธูปนะคะของคุณแม่นะคะแม่แม่ที่มาจากกรมลาไสยนะคะ ได้สี่สี่เนาะงวดที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราไปส่องเลขธูปของคุณแม่กันนะคะ
เอาเจ้าคือบ่หา
ไม่ต้องมาจมทีหลังว่าเลขอั้น
เก้านำหน้าเลย
เก้าเนาะของคุณแม่ท่านนู้นนะทุกคนเก้านะฮะ
ใช่ไหม
เก้ามานะ ตัวแรกตอนแรกลุ้นว่าเป็นสี่นะคะเพราะหัวขาดไปเนาะ เก้ามานะทุกท่าน
ตัวเลขอั้น
คนก็จุดคนละอันนะคะนี่ด้านนี้ก็
เอามา
เจ็ดแล้วก็สามนะไม่แน่อาจจะมาลาวเนาะ ค่ะ
เอายังอีกตัวหนึ่ง
ได้เลข
คุณแม่คุณแม่ชอบ
ได้แล้วเด้ลอตเตอรี่สองใบแล้วเด้เก้าหก
โอ้เก้าหกใช่ไหมนี่นะคะของคุณแม่เลขทูบเนาะ
เก้าหกของอาจารย์เลย
ได้แล้ว ได้ได้สองใบแล้วเด้เก้าหก
อาจารย์เพิ่นบอกเก้าหก
ตรงกับเลขชุดที่อาจารย์ให้เนาะนี่
เออตรงกับอาจารย์ดี
เก้าหกนะคะทุกคน
บุญสัมพันธ์จริงๆขอถ้าเป็นบุญสัมพันธ์กันได้
จะขอเรียกแล้วเพิ่น
อืมได้หวยตรงกับอาจารย์เลยดิขอเราอืมขอ
อ๋อของอันนี้ของคุณแม่ขอลาวเนาะได้เจ็ดสามสอง
ขอหวยลาว สามสองซื้อไปเลยเจ็ดสามสอง
ลาววันนี้นะคะนี่ของคุณแม่เพิ่น ขอลาวเนาะวันที่สาม
ขอหวยลาวมื้อนี้ขอ
มันสิเป็นสอง
มกราคมนะคะเจ็ด
ปูขอไทยเนี่ยขอวันที่สิบหกเลย
สามสองนะคะ นี่ คุณแม่ท่านนี้ขอหวยลาวนะคะส่วนคุณแม่ท่านนี้นะขอ
ขอไทยขอวันที่สิบหกธันวาค่ะ
รัฐบาลไทยนะ วันที่สิบเจ็ดเนาะแม่
สิบเจ็ดธันวา
สิบเจ็ดธันวาบอกสิบเจ็ด
สิบ สิบเจ็ดมกราค่ะ
เออสิบเจ็ดมกราเออวันที่
สิบเอ็ดมกรา
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดมกรา
วันที่สิบ
ค่ะ
นี่แหละผู้ขาขอ
หกวัน
คุณแม่
ไทย
ครู
เพิ่นก็จุดนะคะได้เก้าแล้วก็หกนะคะ
ใจเลยเจ็ดอีดี
เป็นเลขเจ็ดมา
เจ็ดอันวะ
เจ็ดอีดี
เจ็ด
อืม
ผู้ขามาคัก
คุณแม่ชอบเลยนะคะ เก้าหกนะคะตัว
เลขอาจารย์
เก้าหก
ที่สาม
เลย
เจ็ด
น่าจะเป็นเจ็ดนะคะทุกคน
เจ็ดเจ็ดนั่นแหละบนตรง
อืมตรงเป๊ะนะคะของอาจารย์
ตรงเป๊ะเลยของ
เก้าหกเจ็ดโอ
นอตตี้
อาจารย์
้สมกับอธิษฐาน
ทั้งเก้าหกแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ
อืมถูกเป๊ะเลยนะ
ใช
เจ็ด
เก้าหก
่
อีหลี
เก้าเจ็ด
ค่ะ
เลขสามตัวของอาจารย์ก็เก้าเจ็ดหนึ่ง
แย่งเงินให้เอาขึ้นเอาลง
กับเก้า หนึ่งหก
ก็ผู้ผ่าอยากมาผู้ผ่าอยากมาค่ะ
ค่ะ
เลขของอาจารย์หมดเลยทั้งสามตัว
ใช
งานเลยเก้า
เจ็ดเลย
่
หกเจ็ด
เก้า
เก้าหกเจ็ดอ่ะ
แม่
สม
ฝันเลขเรียงกันเลยเจ็ด
สม สมกับขอสมกับปรารถนาครับ
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
เก้า
อู้เก้าหกเจ็ดชัดเลยชัดแล้ว
ชัดเป๊ะ อืม
อาจารย์นอตตี้ก็ให้เนาะมีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกแล้วก็เก้าสองนะคะ
จ้า
ส่วนสามตัวก็จะมีเก้าหนึ่งหกแล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ด
เลขสามตัว
อ่า
อ๋อจากครูได้หละไปหาเพิ่น
ค่ะนนคุณแม่เพิ่นก็ ขอธูปนะ พอธูปออกมาตรงกับเลขของอาจารย์นะ คุณแม่ก็รีบไปกราบปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานะคะทุกท่าน คุณแม่เพิ่นก็ถูกกับอาจารย์นอตตี้มานะนะคะ ตั้งแต่งวดเก้าหนึ่งเนาะ ไม่แน่เนาะงวดนี้คุณแม่
โดนโดน
เพิ่นอาจจะได้โชคใหญ่นะคะ ชัดเลย ยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะทุกท่าน เนาะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ